พากย์โดยไวเดมอนทีวี เอ้ยวอหนึ่งเรียกวอสองฉันลงจอแล้วนะฉันจะลงจอแล้วเฮ้ยเอ้าชิบหายกูไม่ได้มอง what เฮ้ยโอ้รถเราแม่งเท่แน่แน่โอ้รถเราแม่งโคตรเท่รวยด้วยเอ้า what มึงใครเนี่ยยิงแม่งสัตว์ยิงทำรถกูยิงแม่ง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  นี่เพื่อนแข่งนะแข่งนะเพื่อนโอเคเปล่า มาที่หนึ่งควายนะเว้ยที่หนึ่งควายนะเว้ย3 2 1ไอ้ what fuck you เหอะเออกูชนแม่งมั่วเอา headshot เอาอะไรวะน่ะก็กี้เห็นอะไรหรือเปล่า พึ่ง headshot เอ้ยเพื่อนโอ้ตามพาไม่ทันละเอา สะดุดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเรากูจะคืนรถมึงเอาลงมานี่เลยปะเอา bye bye เพื่อเออ ฉันป้องกันตัวเองได้อยู่แล้วเหรอบัก เหรอไอ้สัตว์ ไปแล้วโอ้ ป้องตัวเองได้ไปแล้วไปโอ้ไม่รอแม่งแล้วเอ๊ะ อะไรวะขับผ่านไม่ยิงเก่งเอา อะไรวะ ยิงแม่งเลยเอาไม่ตาย ยิงแม่งไม่โดนเอาใครวะ เอาโดนชนเอาโดนชนซ้ำอีกเอาลึกยิงตูดแม่งเลย ยิงตูดแม่งเลย ตอนไหนผมยังไม่ชนได้ไหมผมยังไม่ชนนะยังไม่ชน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 เอาแม่งชนได้ไงวะ ยังไม่ทันได้ขับเลย เอ้ยเพื่อนเราจะไปว่ายน้ำเราจะไปขับที่ไหนกันดีเอา ระเบิดได้ไงเอ้ามึงมาเกิดอะไรตรงนี้ เรามาขับตื้อโอ้ เออเอารถตัวเองเฮ้ยรถใครขับวะ และนี่ก็คือการพาหญิงสาวขึ้นเครื่องบิน จับ ดึก นั่งสไลเดอร์ไปกับเราเอ้ยไม่ใช่สไลเดอร์นั่งเครื่องบินไปกับเรา ไปโอ้โหแหกขาด้วย เราต้องยิงเพื่อนเรารอยิงเรารอยิง เรารอโจรมาเฮ้ยมันมาแล้วเดี๋ยวเอากดผิดเลยมันขึ้นมาด้วยเอาทำไงดีมันตบไม่โดนเอายิงแม่ง ขอโทษครับพี่ สบาย เหมือนกูได้กินน้ำลมชมแดดอยู่ที่นี่ เฮ้ยโอ้โหสาวแก้ผ้าโอ้มองฝักอยู่ อะไรของมึง เฮ้ยเพื่อนโดดลงมาโดดลงมาเร็วเฮ้ยเอาชิบหายเอา มึงเกาะได้เหรอเนี่ยมึงไม่ใช่เดอะฟาสละ โอ้โหโคตร 3D อ่ะ มึงไม่ใช่เดอะฟาสละ นี่เราจะมาทำ quest กันนะครับวันนี้นะครับเราจะมา คนขับมึงเรียนไปไหมเนี่ยเพื่อนเราไป ว่าไงขอบคุณนะที่เอารถมา รถดูสภาพดีมากเลยนะ ดีมากดีมากเอาเข้ามานี่เดี๋ยวฉันให้ตังค์ Mission ผ่าน ว้าวกูเก่งเว้ยกูเก่งกูเก่ง โอ้ โอ้ยกูสวยซ้ำสวยซ้อนจังเลยเพื่อนเป็นไงรถกูเร็วเปล่าอย่าเลี้ยวมาเป็นไงนี่เดี๋ยวขับปาดรถไฟให้ดู นี่เราจะไปล่องแก่งกันเพื่อนอ้าวเราไปล่องแก่งกัน ไม่เป็นไรกูมีร่มชูชีพกูกางร่มแล้ว มึงมาจากไหนเนี่ย เอาขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟเอากูเมาอะไรวะเนี่ย ชิบหายละคุณคิดว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นต่อไปนี้ กูเมาอะไรวะเนี่ยกูลง กูคือหมูสับเบื่อ โอเคนะครับนี่คือการปล้นที่ถูกต้องเนี่ยอะไรกูขอโทษมึงอยากได้อะไรมึงเอาไปเลยนะเอ้าเอ้ยใครยิงกูวะมึงเข้ามาได้ยังไง What มึงเข้ามาได้ยังไง อะไรวะ กูคือนักจรวดกูจะคือนักจรวดกูคือนักจรวดนักจรวดแห่งชาตินักจรวดแห่งชาตินักจรวดแห่งชาติกูวิ่งไม่แพ้ใครเว้ยนักจรวดนักจรวดนักจรวดกูสามารถยิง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 จรวดได้เป็นไงยิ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 งปีชนแม่งให้หมดไปเลย นอ เต้นแม่งโชว์เต้นโชว์ไอ้เธอนมใหญ่เธอแน่ดีนะไอ้นั่นใครอ่ะเป้าตูนดีจังเลยเต้นให้โชว์แล้วโอ้ยเหี้ย นี่เป็นไงรถกูเร็ววะล่ะเนาะ ไฟแดงไฟแดงไฟแดงนี่จอด อ๋อ เฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ย เบื่อพวกเก่งตาปากแล้วก็ไม่อยากจะจนจี้อยากเอาตีนไปกายนะไม่สนว่าเป็นรุ่นพี่เบอร์เก่งกันจังกันกันน้องกันน้องนี่ไม่รู้จริงยังก็มาสองกันสมองทนขี้ เหี้ยอะไรของมันแรปเหรอไม่รู้จัก fuck you ให้เสียงพากย์โดยไว้พลกรอย่าลืมกด subscribe กันนะครับ บ๊ายบาย